โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง สำนักงานเกษตรอำเภออากาศอำนวย ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ ด้านเศรษฐกิจ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและยั่งยืน คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภออากาศอำนวย มีมติตามคณะที่ประชุมเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย ชั้น 2 อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านนำร่องระดับอำเภอ คือบ้านนายอ หมู่ 6 ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร และได้คัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน 3 ราย คือ 1. นายอนุสรณ์ อินทรประเสริฐ 2. นายเกียรติก้อง แจนคำอิน 3. นางเพ็ญศรี แจนอาสา บ้านนายอ หมู่ 6 ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ทั้งหมด 36,000 ไร่ หรือ 57.6 ตารางกิโลเมตร ห่างจากอำเภออากาศอำนวยไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 10 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดสกลนครไปทางทิศเหนือประมาณ 50 กิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 1,095 คน ชาย 543 คน หญิง 552 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 357 ครัวเรือน การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ทำนา ข้อมูลด้านการเกษตรของหมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนเกษตรกร 316 ครัวเรือน การใช้ที่ดินทางการเกษตรทั้งหมด 3,436 ไร่ แบ่งเป็นที่นา 3,410 ไร่ พืชไร่ พืชผัก ไม้ดอก 26 ไร่ ทางการเกษตรที่สำคัญได้แก่ข้าว 3,410 ไร่ มะเขือเทศโรงงาน 20 ไร่ จำนวนกลุ่มเกษตรกรมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าหวานบ้านนายอ มีสมาชิกจำนวน 106 ราย ปัจจุบันการผลิตข้าวของเกษตรกรมีการลงทุนสูงไม่คุ้มทุน และมีการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมีเป็นจำนวนมาก ขาดการปรับปรุงบำรุงดิน และผลผลิตลดลง จำเป็นต้องปรับปรุงวิธีการผลิต โดยเน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น หลีกเลี่ยงการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีราคาแพง โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีและสารเคมี เพื่อเป็นการเก็บรักษาสภาพแวดล้อม ระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ เกิดโครงการแปรรูปข้าวเป็นข้าวเม่าสด และการเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม เกิดการบูรณาการทุกภาคส่วน ทำให้เกิดโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวปลอดภัย และการแปรรูปข้าวเม่าครบวงจร
สวัสดีครับ ผมนายประกรณ์ เจนยุหะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านนายอ หมู่ 6 ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าหวาน ซึ่งวิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าหวาน ได้ก่อตั้งและจดทะเบียนขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี พ.ศ. 2564 เนื่องจากบ้านนายอมีผลิตภัณฑ์ข้าวเม่าเพียงข้าวเม่าสดเพื่อส่งขายตลาดเท่านั้น ทางวิสาหกิจจึงมีมติในที่ประชุมต้องการที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อส่งขายให้แพร่หลายไปในต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศต่อไป
สวัสดีค่ะ ฉันนางเพ็ญศรี จันทร์อาสา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ค่ะ ก็วิธีทำข้าวเม่านะคะ การทำข้าวเม่ารายได้ก็ประมาณ 3 เดือน ระยะเวลา 3 เดือนนี่ก็ประมาณ 100,000 กว่าบาท เป็นครัวเรือนนะคะ พอมาถึงลูกหลานของเรานี่ ก็มาปรับปรุง มาปรับปรุงแล้วก็มีความคิดใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ มาดัดแปลง คือว่าจากข้าวเม่าในแต่ก่อนธรรมชาติตำนี่ก็ไม่ได้ใช้ใบอ้อยใบอะไรใส่ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นขาวๆ ทีนี้รุ่นใหม่มาเขาก็มาปรับปรุงใช้ข้าวที่อ่อนที่สุด ข้าวที่อ่อนที่สุดมาทำ แล้วก็มาใส่ใบอ้อยใส่อะไรให้มันอ่อน ให้มันเป็นเม็ดไม่ให้มันหัก